วิธีเจียวแคบหมูให้พองๆฟูๆกรอบๆเรามีเคล็ดลับมาฝากนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอค่ะ แค่เลก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีเลือกมันหมูกันก่อน เราจะเลือกมันหมูที่ติดมันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ เริ่มแรกเลยเดี๋ยวเราจะนำแหนบเล็กๆมาดึงขนหมูออกก่อนนะคะ ขนหมูจะมาเป็นตอๆเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าที่เราซื้อมาเขาขูดมาไม่เกลี้ยง จากนั้นค่ะก็ให้นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยน้ำเกลือนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นชิ้นกันเลย ขนาดชิ้นก็อย่าให้เล็กเกินแล้วก็อย่าให้ใหญ่เกิน เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันหมูออกเนี่ย มันก็จะกลายเป็นชิ้นเล็กเกินมันจะไม่สวยนะคะ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนถัดไปเราก็จะนำน้ำส้มสายชูนะคะมาใส่ได้เลย ใส่น้ำส้มสายชูเพื่อไม่ให้เวลาเราเจียวเนี่ยเขาน้ำมันเขาจะไม่กระเด็นนะคะ ถัดไปก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราก็ทำการใช้มือนะคะ ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะตั้งกระทะบนเตาแก๊ส ยังไม่ต้องเปิดไฟ ใส่มันหมูลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะตามด้วยน้ำเปล่า น้ำเปล่าก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เมื่อใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดไฟ เจียวได้เลย ไฟก็ใช้เป็นไฟกลางนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยมันจะเหมือนการต้มหนังหมูเนาะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆ พอน้ำเริ่มแห้งนะคะ น้ำมันหมูมันจะเริ่มออกมาเองค่ะ ขอย้ำอีกรอบนะคะ ในส่วนของไฟเนี่ยให้เพื่อนๆใช้เป็นไฟกลาง เจียวไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อนนะคะ หลังจากที่น้ำเริ่มแห้งน้ำมันหมูก็จะออกแบบนี้ ที่สำคัญนะคะ น้ำมันหมูที่เราเจียวแบบนี้เนี่ยจะใสมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเจียวต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆให้มันหมูเนี่ยออกเยอะกว่านี้สักนิดนึงค่ะ หลังจากที่เราเจียวมาสักพักหนึ่งนะคะ กากหมูหรือว่าแคบหมูของเราเริ่มเหลืองแล้ว ให้เพื่อนๆทำการปิดไฟหาฝาหม้อมาปิดไว้ พักไว้สามชั่วโมงหรือจนกว่าเขาจะเย็น นี่ค่ะ หลังจากผ่านไปสามชั่วโมงกว่าๆนะคะ เขาก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เพื่อนๆจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ กากหมูหนังหมูของเราจะดูลักษณะเหมือนเหนียวๆนะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดไฟใช้ไฟกลางนะคะ เจียวรอบที่สองเลยจ้า นี่ค่ะหลังจากน้ำมันเริ่มร้อน รอบที่สองเนี่ยเขาจะฟูมากๆนะคะ ยิ่งน้ำมันร้อนเขาจะยิ่งฟูค่ะ แต่ว่าไฟเนี่ยเราใช้เป็นไฟกลางนะคะเพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงนะคะ เจียวไปเรื่อยๆให้เขาฟูมากกว่านี้ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มฟูมากแล้วนะคะเนี่ย หลังจากที่เราเจียวมาจนฟูแบบนี้แล้ว สีก็เหลืองแบบนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆทำการตักออกได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีเจียวแคบหมูแบบติดมัน ง่ายๆ หนังหมูพองๆ ฟูๆ กรอบๆนะคะ เอาไปทำน้ำจิ้มทานเล่น เอาไปทำกับข้าวหรือว่าเอาไปทานเป็นกับแกล้มนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลย ลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองฟูกรอบแน่นอนค่ะ